แม่ถ้าเป็นสี่จักบาทแม่เดี๋ยวโฆษณาให้ สี่สิบบาทเนาะครับแม่เนาะอันนี้ก็สี่สิบบาทเนาะแม่เนาะ บางอันก็ห้าสิบ
บางอันก็ห้าสิบอันใหญ่หลายก็ร้อย
ครับอันอันนี้เลยแม่
อันนี้ก็ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอันนี้เลยแม่พวกนี้สิเลย
พวกนี้ก็ห้าสิบ
อ๋อไม่อันน้อยอันใหญ่คือกันบ่
ได้แล้วเนาะ จ้าจ้าไปเลยค่ะค่ะค่ะ
อืม อันนี้ก็อันน้อยใหญ่อันนี้
อันนอนในสี่สิบ
สี่สิบบาท
สี่สิบอันใหญ่ห้าสิบ
อ๋อ
แต่มีพวกเป็ดใหญ่นี่มันสิร้อยหนึ่งพอต้นทุนมันสูงต้นทุนมันสูง
เออเพราะว่าเฮาเพื่อหัวเพื่อหยังเนาะแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
<laughs> ครับเอา
ปกติสำนี่แหละ
ครับ
ถ้าว่ามาหลายคนถ้าว่า
ถ้าเทศกาลขึ้นบ่แม่
ก็เก่านี่แหละ
คือเก่าบ่แม่ถ้าเทศกาลวันที่สิบที่บ่ก็คือเก่า
มันก็มันจะสิขึ้นไปจังใด
เนอะเพราะว่าเฮากำหนดนี่แล้วเนาะแม่เนาะโอ้
ถ้าเขาก็ขายทำนี่ แม่นแม่น ถ้ามาหลายคนเขาก็ลดราคาให้
โอ้แต่แต่ทุกร้านก็สิเป็น
คือกันเบิดหั่นแหละ
แบบนี้แล้วกันหมดโอ้
ราคาเดียวกันหมด
ครับครับ
บ่มีไผว่าสิอัพราคาขึ้นดอกที่เทศกาลมัน
อ๋อ ครับครับ
บ่กล้าเฮ็ดดอกเพราะว่าเฮาปีหน้าเฮาก็ยังเฮ็ดอีก
อ๋อ
เฮาเฮ็ดอันนี้นี่ไปเรื่อยๆ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับแม่
จ้ะ จ้ะ
ที่ให้อันนั่นเนาะประชาพันธ์ซอยเนาะแม่เนาะครับผม
จ้าจ้าบ่เป็นหยัง